อืม
มันสูตรอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเลยใส่อะไรก็ไม่รู้สูตรไม่รับของบานที่แรงไม่เจอ
ไม่เคยถ่ายเยอะที่
สปีดเลย
นึกว่าลิงโอ้
ของใครกระสูตรปลา
นี่คือ
แล้วสุกแล้วก็ได้อามอาม
ไม่ว่างแล้วดู ออกมานะเมนูนี้ไม่เด็ดนี่จบเลยนะ ไม่เด็ดนี่จบเลยจ้าอันนี้ก็คือ
คืออะไรครับ
เบชชีดอ
ฮะ
โอ้ย ไม่เบชชีดอ
เบสซี่ดอกแปลว่า
นี่คือใบกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบแดงนะคะเราก็จะมา
เจ๊แดงเปรี้ยวเหรอ
เราก็จะมาคลุกคลุกให้ทำให้มันร้อนแล้วก็สลบนิดนึงนะฮะ
จะหลบทำไม
นะฮะถ้ามันไม่สลบเราจะได้มันเหรอ
คนดู อันนี้ก็ต้องปั๊มเขาเลยนะ
เราก็จะต้องตีให้มันสลบให้มันผ่านความร้อน
อามอามตักปลาออกไปตรงตะแกรงหน่อย
ความเพราะความหอมมันก็จะเกิดขึ้นนะฮะ
โอ้ อันตรายเนี่ยลองมานี่ก่อนได้ไหม
ไม่ไม่เด้งมันไม่เด้งแล้ว
มันดับไปแล้ว มันดับไปแล้ว
จะให้มันออกรสชาติเปรี้ยวๆอะฮะ เราต้องใส่เยอะๆนิดนึงอะนะฮะ
ต้องลอง
ถ้าเปรี้ยวเกินนะคะ เมนูเราก็จะกินไม่ได้นะฮะ
อันนี้ไม่เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยว
อ๋อ
อย่าใส่เยอะเกินบอกตัวเองเลยครับแล้วก็ตอนนี้ได้กลิ่นอะไรไหมฮะ
อืม
ไม่ได้กลิ่นนะคะ ตอนนี้ไม่ได้กลิ่นอะไร
มัน
อันนี้จะทำให้เขาเรียกอะไรนะ
ขมิ้นเหรอ
อะไรครับ
มันจะทำให้
เหลือง
มีสีแล้วก็กลิ่นเฉพาะขึ้นมานิดนึง
กินอะไรเฉพาะอะไรนะ
บอกขมิ้น
โอ้กูก็จะไม่รู้
อ่าได้ได้กลิ่นเนี้ยฮะ ได้กลิ่นขมิ้นขึ้นไหมฮะ
เออ
อ่า
ไม่ได้กินอะไรเลยครับ
เป็นหวัดเลยดิ
อืมเมนูที่ทำแต่เด็กแต่ยังไม่มีชื่อ
ไอเมนูนี้แม่ทำให้กินแต่เด็กเราแบบว่า
อ่า
คิดถึงบ้างคิดถึงบ้าง
ถึงทำเลยครับแล้วก็พอมันแห้งๆหน่อยก็จะเติมน้ำไปนิดนึงนะคะ
ใส่แล้ว
มันจะเป็นแกงนะฮะ
เออก็เปียกขึ้นมา
อ้าวเมื่อกี้มันผัดไม่ใช่เหรอครับ
ครับผมค่ะเดี๋ยวก็ใส่น้ำ
ผัดแล้วก็ใส่น้ำคั่ว
เห็นไหมแกงกะเหรี่ยงเนี่ยจะต้องมีน้ำมันนิดนึง
คั่วก่อนแล้วผัดแล้วก็ใส่น้ำ
มีทั้งเป็นเมนูที่แบบต้องคั่ว
อืม
อ๋อเหมือนแกง
คั่วแล้วก็ผัด
อ่ะ
กระเจี๊ยบใช่ไหม
ผัดแล้วก็
พอเดือดปุ๊บ
ใส่น้ำ
สรุปแกงกระเจี๊ยบนี่
มันบอกเหมือนแกงกระเทียมใช่ไหม
อ้ามจะเปิดเผยความลับเขาคู่แฝดกันค่ะคู่แฝดกัน
เมนูที่กินแต่เด็ก
แต่ว่าแกงกระเจี๊ยบอะมันง่ายใช่ไหม อันนี้เราจะลอง
อ่า
แกงกระเจี๊ยบแบบยาก
แบบว่า ยากยาก
ต่างกันยังไง
กูกล้ากินดิ
อย่าอันนี้ต่างตรงที่ว่าเออเครื่องมันเยอะนิดนึงอะฮะเครื่องมันเยอะ
อ่าอ่า เออ ไม่ถึงขั้นตอนนะเนาะ
แล้วก็เรื่องมันเยอะ
รสชาติเหมือนกันไหม
เครื่องมันเยอะเรื่องละอ๋อนะฮะมันก็จะมี
เหมือนกัน
อันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับ
พอเดือดปุ๊บเราก็จะใส่ข้าวคั่วกับอันนี้เราคั่วไว้แล้วก็พริกแห้งหน่อยนึง
พริกเม็ดหนึ่ง ทำไมใส่พริกเม็ดเดียวล่ะครับ
ไม่ต้องเผ็ดฮะเผ็ด
มาเป็นเซต
พริกแห
อื้
งนิดหน่อยเดี๋ยวรอมันเดือดนะฮะ
ม
เออเราก็ จะจบละจะจบละ
ไวเนาะตอนนี้
เพราะมันทำมานานแล้วล่ะตั้งแต่ครัวแล้ว
เตรียมมาตั้งนาน
เหมือนขี้เมาเลยอะจิบเหล้าก่อนทำอาหาร
จิบกาแฟใส่หูฟังมันเท่จริง
ไอ้ใช่มันมีเพจอยู่อันหนึ่งอะไรอะไรนะ เกี่ยวกับกินไป
ตามตามอะไรนะคลิปหนึ่งเป๊กหนึ่งเมนูเหรอ่ะ
แล้วเราอะหนึ่งกึ๊บ
อ่า
เป็นไง
ดีฮะดีฮะขมคอดีกาแฟ แป๊บปรุงรสสุดท้ายเลย
ใช่ป่ะ
บอกว่าเดี๋ยวก็เททิ้งแล้วกินไม่ได้
สามสิบก็ กันยาเออ ใช่ใช่นั่น
ข้าวคั่วใส่เข้าไปแล้วครับ
สามสิบ
ถังขยะอยู่ไหน
เพราะว่าที่หนึ่งผมมีสอบ
อืม
อุ้ยมีพริกเป็นเม็ดอะ
ก็มันก็เลย
คักคัก
สองเม็ดอะไร
สดได้เหรอครับ
ประมาณหนึ่งสอง
โอ้อะไร สูตรนี้
อุ้ยพริกสองเม็ดพริกสองเม็ด
เออเพราะ ไม่เหรอ
อืม
ไม่หัวเราะใช่ป่ะแต่ผมไม่อยู่นี่หรอ
ใช่
เด้ว่าเราจะใส่เยอะ
เอาก็สั่งไปดิ
ใช่ ใส่หลายแซ่บหลายไง
ฮะ
ก็สั่งไปดิ
เอาแล้วตัวที่มีอยู่ในมืออะพอแล้วใช่ไหมฮะ
เคล็ดลับเด็ดอยู่ตรงนี้ครับเคล็ด
ตัวเดียวเหรอ
อันนั้นก็ให้เขาไป
ลับความอร่อย
แล้วก็ซื้อมา
เซ
ไส้หลาย
รีบซื้อเลย
อ้าวเฮ้ยหายไปกับตา
เจ๊ให้เบอร์แล้วเนี่ย
เรียบร้อย
จริงเหรอโอ้โหตัวไหน
แต่ว่าเราไม่อยู่นะ มันจะมายังไงก่อน
เออ
ใคร
ต้องฝากไว้ที่อ่าง
อืม
ผมก็ไปกับพี่เลย
โอ้โห
เพราะเออ
ช้อนใหญ่อยู่นะเมื่อกี้
แต่ไม่มีไอติม
เกลือ
ดูไหนเราไม่อยู่นะฝากให้อ่ะให้ตอบมาด้วยนะ
อื
ต้องส่งให้ตุน
ม
ไม่ได้เดี๋ยวถ้ากลับมาไงก่อนกลับมา
ไม่ต้องมีหวานไม่ต้องมีอะไรเลยเหรอ
ก่อนกลับมาสักสองวันสามวันแล้วก็สั่งได้อันนั้นนะ
เดี๋ยวต้องเติม
ส่งให้บางไว้ก่อนดิ
อืม
กลับมาปุ๊บได้เลย
คักคัก
ได้จ้าเออ
ไม่ได้มาอ๋อ
พี่ยังอยู่กรุงเทพอยู่เลย
ก็ต้องเออ
อธิบายไม่ถูกบอกไม่ได้
เนี่ย
ยัง
ยัง
เขียนหา
ยังไม่อร่อย ยังไม่เปรี้ยว
เนี่ยยังไม่อร่อย
แบบ
หนืดหนืดหนืดยังหนืดยัง
เออเข้มข้นเข้มข้นนะ
ถ้าไม่หอยจุ๊บนะป่านเนาะ
เฮ้ยจุบอะไรล่ะหอยแค่นี้ก็เสียเวลาทั้งวันอะจะใส่หอย
ไม่เป็นไร
จุบด้วย
ก็ใส่เห็นข้าวแล้วมันก็มีหอย
กินเข้าไปแล้วก็ อืมแต่จุบกินเอาละกันอร่อยไม่อร่อย
มันก็มี
แล้วแต่
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เสร็จแล้วนะฮะ
เฮ้ยยะ
ถูกแล้วเหรอ
สุกละ
ควันขโมงโฉงเฉงครับยะขอชื่อหน่อยได้ไหมฮะ
แกงกระเจี๊ยบโบราณนะคะเนี่ยกระเจี๊ยบโบราณ
เอาไม่ใช่แกงคิดถึงแม่
น้ำตาจะไหล
เฮ
มีชื่อโบ้ราณด้วย
ย
โบราณ
ตั้งชื่อโบราณไว้ก่อน
เทเลยครับพี่เทใส่ถ้วยแล้วครับ
สูตรเพิ่งกินเมื่อวาน แต่ตั้งชื่อโบราณไว้ก่อน
โอ้
เสร็จครับเรียบร้อยแล้วครับผม
พร้อมเสิร์ฟครับ